สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สุคน สบายดี ทูจ้า ไวๆ ทูจ้า ทูจ้า สวัสดีจ้าป้าลุง ไวๆ ไวๆ มิวกี้ มิวกี้ เอ้า หากะตื่นแต่นอน อารมณ์บ่ดีบ่ลูก ทูจ้า สวัสดีจ้าป้าลุงไว้ สวัสดีจ้าป้าลุงสิ นบมือ ตบมือ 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 แล้วก็ทูจ้าไวๆ สวัสดีจ้าป้าลุง มิวกี้ฮ้อน โอ้ ก็ฮ้อนเฮ้ย เอ้ยแพ้ว ใส่เสื้อป่อง ใส่เสื้อลูในตำนานเลย เสื้อกะมัดจอกเอาสายมันยาว
เรื่องเสื้อหัว
บ่ เสื้อตะกี้ รุ่นตะกี้นะฮะ มันมีลายใช่บ่คะ มื้อนี้สิพากันแกงหน่อไม้เนาะ พ่อกับแม่เพิ่นซื้อมาแต่เซโน เออ มิวกี้ได้สะ สาวแพนไปไส สาวแพนกับเอื้อยแพ้วไปไส คอยนำน้าสาวกับเอื้อยแพ้วกับน้าสาวแพนไปเอาผักคะใส่แกงหน่อไม้ แต่ข้อยก็บ่ทันได้กินดอกเนาะพี่น้อง แบบว่าแกงแล้วก็ตักออกมาซะก่อนเนาะ ตักแบ่งออกมาของข้อยกินกับของแม่น้องแพ้วเพิ่น แล้วก็จั่งใส่ผักคะลงไปในหม้อนะ มิวกี้เบิ่ง เนื้อมะพร้าวติด ให้เพิ่นหลิ้นโฟม เอ้ย เพาะมาจั่งให้เพาะเอาน้ำ อ่านจั่งเฮ็ดหยังบัดนี้ เพาะมาจั่งให้กินน้ำอันกกซาดเด้อ ยังบ่เซาอยู่ถ่าย มื้อนี้สองรอบแล้ว มื้อวานนี้สามสี่รอบตั้งแต่เช้า กินน้ำเกลือกะเพิ่นกินทีละน้อยละน้อยเนาะ กินทีละสองสามกึ่งนะพี่น้อง กะพยายามให้เพิ่นกินบ่อยๆ แหละ ช่วงบ่ได้กินนมเนาะ เฮ็ดจั่งใดคนบ่ยอมกินยาจักดีเลย มื้อเช้านี้เอาให้กะคายออกเบิด พอบังคับเพิ่นมากๆ ป้อนเพิ่นมากๆ คำเทื่อใดให้เพิ่นกินได้ กลืนลงไปกะกิน กลืนลงไปแล้วก็อ้วกออกมาเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ให้กิน ให้กินแล้วก็ส่วนมากอยากอ้วกยา ก็เลยกินเกลือแร่เอา แล้วก็กินน้ำต้นซาดเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่า มันดี มันเย็นท้อง เด็กน้อยถ่ายดุนะ ไปหาตัดกกซาด ส่ำแขน ส่ำแข้ง ส่ำขาเนาะ เอาน้ำมันใส่ขวดมา มันก็เป็นน้ำคือน้ำเปล่าเลยพี่น้องเอ้ย น้ำใสๆ มีกลิ่นน้อยเดียว กลิ่นแบบกลิ่นต้นซาดอะไร กลิ่นต้นไม้อะนะ แต่ก็บ่ได้มีรสชาติหยังดอก เอ้ย หลิ้นซะ หลิ้นซะ ลงกาแฟบ่ฮะ อย่าอมนะลูก อย่าอมนะ มันสิยังมันเปื่อยปากนะ อ่านตก ตก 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 นี่เด็กคายยามื้อเช้านี่ เสื้อเปื้อนเบิดเลย นั่นเห็นทางน้ำอีกแล้ว คนมักเล่นน้ำ แต่บ่อยากให้อาบดุ แต่ว่าก็อาศัยให้เพิ่นหลิ้นจกหลิ้นแนวนี้นะพี่น้อง อย่าหดได้ลูก อย่าหดได้ เปลี่ยนเสื้อไปรอบหนึ่งนะคะ มื้อเช้านี่หดให้เลยรอบหนึ่ง เสื้อเปื้อน เปื้อนยาหมดเลย เฮ้ย เสื้อเปียกไปเลยเอ้ย <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน มิวกี้ มิวกี้ ยิ้มหวาน มิวกี้ ยิ้มหวาน เออ นั่นแหละ ยิ้มหวาน ตบมือ ตบมือไว้ ตบมือ ตบมือ เอ้า คนมักเล่นน้ำ ตบมือลูก ตบมือ ตบมือไว้ ตบมือ ตบมือแปะ แปะ แปะ เอ้ย แก้วสองเล่มนี่ ทั้งเทิงก็บ่ได้สิโป่ง ทั้งลุ่มอันนี้ก็แต่เฮิงเลยเด้อนี่ ตบมือ ตบมือ ตบก็บ่ได้แล้วเนาะ เมื่อกี้จับอันนั้นอยู่เนาะ ตบก็บ่ทีล้มตึงเลย อย่าก้มกินน้ำได้ อากาศร้อนอ้าวหลายกลางคืน โอ้ย เหนียวตนเหนียวโต เฮือนซุมข่อยผัดน้ำอึดเนาะพี่น้อง น้ำสร้างบาดาลอันเดียว เปิดน้ำได้ 10 กว่านาทีนี่แหละก็เบิด 10 กว่านาทีก็บ่ได้แห้งได้ ค่อยๆ ไหลแบบไหลค่อยๆ ละ 10 กว่านาที ได้ประมาณสามสี่ห้าถัง อันนี้แหละ ถังน้อยๆ อันนี้ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดเทื่อหนึ่ง จอบเบิดมื้อก็ยังบ่เต็มอ่างอยู่ห้องน้ำเนาะ อ่างแบบ อันน้ำอาบนะพี่น้อง อ่างแบบเฮาตักน้ำอาบน้ำหยัง จอบเบิดมื้อยังบ่ได้เต็ม บัดคนบัดหลายคนเนาะ ซักเสื้อผ้ามิวกี้อีก ซักนั่นซักนี่ของผู้ใหญ่ น้ำในก็บ่สะดวก บ่พอใช้ ใช้ล้างถ้วยล้างจาน ใช้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อีก คายยาเต็มเบิดเสื้อ เสื้อเปื้อนเบิดเลย เอ้า หดสิหัวตัวเองนะ บ่อยากให้เพิ่นนั่งดิ้นหลายมันเอ้า เฮ้อ ยังวะนี่เนาะ ยังเสื้อเปียกเลยเด้ ส่งเปียกเลยเด้ฮะ ไปใส่ ห่าน แม่ได้เปลี่ยนให้แด้ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก็ยากแท้ๆ ได้ให้ บ่อยากให้จับเพิ่น เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ยาก มัดผมยังยากเลย เอามาไว้ล้างมือเพิ่นน้ำในถังนี่ก็ได้ เพราะว่าน้ำมันพูนอยู่แดดๆ เพิ่นเนาะ บ่อยากอุ้มไปล้างอยู่บ่อนแดด เอามาตั้งไว้นี่ ไว้ล้างมือล้างไม้ให้ใครเนี่ย บายบายดูบายบายมิวกี้นี่นี่ เห็นดู เฮ้ยคนมือแข็งกระด้าง ให้ทูจ้ากับบัวทูจ้า เอาขึ้นไปลายบ่พักขา ฮะ มันสูง ได้กลิ่นมันกันนะ แกงน้ำไม้สะเพนแกง กูกินผักข้ากุ้มมาเลยมันบ่มีน้ำอึด อ่างยางกาบ่มีน้ำเปิดใส่ บ่ได้เอาไปสูบลมอ่างยางค่ะ น้ำอึดแต่เฮือนเฮาค่ะคำเฮือนนางอันนี้ค่ะน้ำลายได้เนาะเฮือนไม่ใหญ่เนาะ เปิดลายได้แล้วแต่บางเฮือนเลยพี่น้องเฮือนเฮาแถวได้กับน้ำบ่มีเลยดีๆกับไปนะว่าดีๆแดดๆเอา เบอร์เกอร์ อัดได้แพ้วหัวคันไดทางลง พามันกี่ขึ้นไปเทิง
ฮ้อนเอง
ไปดีจังลงไปอีกแล้วลูก กินน้ำขึ้นมากินน้ำก่อนเนาะ มันอยู่สูงที่แผ่น ไอ้เชิงให้แล้วอีกได้ค่ะตักน้ำดินเปียกเว้ย
ฮ้อนวันไผ เนี่ยยังฮ้อนแต่
เล็กน้อยห่อนอยู่เทิงแห้งกระเต็กห่อนสังกะสีนี่ ต้มหน่อไม้อยู่ข้าวหุงสุกหรือบ่ แกงหน่อไม้กินกับข้าวหุง อันนี้เครื่องใส่พี่น้องนี่ใส่เบะว่าใบผักบัวเก็บมาแต่นา เป่าก็คือเก้ามันจะอยากจกแต่พัดลมพัดลมก็บ่เทิงมันไกลโพดปลั๊กไฟอยู่ในเฮือนพู ต่อสองปลั๊กยังบ่เทิง
เป็นแบบ
เย็น เย็นติดพ่อใหญ่นี่แหละติดแต่บ่เห็นพ่อใหญ่มา คานน้ำแข็งน้ำคาให้อุ้ม
กินน้ำแข็งตัว
ให้น้ำก้นรถ
นี่แค่บอก
น้ำร้อน เพิ่นก็บ่อยากกินอีกได้อยากกินน้ำเย็นได้อากาศร้อนเนาะ
นี่
มันยัง จักแล้ว เฮาก็ยังบ่ได้เบิ่ง
แก๊บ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 กินก่อนมากินก่อนกินก่อนแล้ว
กับเฮ็ดพ่อใหญ่ก็อยากไปนำพ่อใหญ่กับบ่เฮ็ดพ่อใหญ่ก็ มีแต่แม่ค้านน้ำก้นแม่ให้น้ำก้นรถ วางมือไปใช้บ่ได้เลย ย่างในกลางเฮือนก็ให้น้ำก้น ตอนแรงเข้าเฮือนก็ได้ ย่างไปเห็ดหันเห็ดนี่ให้น้ำก้นบ่มิวกี้ เฮ้ย มันขี้ฮ้อน
เปียกเลย
ขี้ฮ้อนมักลิ้นน้ำ
ชงเปียกเออ
ถ่ายยากกินนี่ มันยังเว้ย เบิ่งยัง
เอาผงชีที่บ่มีกับมี
ขี้แกบ
เอาน้ำใส่เข้ามา
พัดไปแล้วสะ เบิ่งซุ้ม หามน้ำ น้ำก็แห้งบ่มีเนาะพี่น้องผู้เพิ่นหามมาจากกระทัง เคาะทังเลยเด้อ ไปใส่อ่าง
เห็นเล่นเนี่ยกูกำลังเล่นอยู่
อ่างก็อ่างบ่ได้เป่าล้มแวบไปเลยทั้งชั้นลุ่มมันฟูแวบไปเลย เรือแต่ชั้นถึง มีน้ำหลายๆคือเอาตัวใหญ่กว่านี้มาใส่มาเล่นมื้อนี้สาวแพนบ่ได้เป็นคนแกงนะไม่แม่เป็นคนแกงพี่น้องปกติสาวแพนเป็นคนแกงบางเถื่อก็ค่อย มิวกี้อยู่น้ำพออยู่ตารางโอ้ยหมอน้อยพูดบ่จักอีเบะ น้ำเบิด น้ำเบิดแพน
ข้าวเดียวมืดข้าวเดียวโอ้ย
น้ำก็บ่มีอึดน้ำถ้าอยู่เทิงก็บ่มีน้ำใส่สำเร็จนี่ฮะ
วิทยากฮ้อน
ถ้วยจานก็อันเนี้ยอยู่เฮ็ดกินเวลาเฮ็ดกินนี่แห้งกระเต็กพี่น้อง
น้ำได้เถื่อน้อย
น้ำล้าง ครัวปูครัวปลานี่แห้งกระเต็ก
เป็นได้เถื่อน้อย
เปิดคาเดียวหนึ่งจิลอกจิลอกคำทางใหญ่นี่ก็ได้ประมาณ2ทาง3ทางนี่ก็เบิด
น้ำบ่แห้ง ได้โอ้ยความได้พอสามทาง
แล้วดอก3ทางก็เบิดเลยเปิดเทื่อหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้องรอเป็นชั่วโมง
ยอม
น้ำจังมาอีกแล้วจังเปิดเอาอีกว่ามันบ่มีน้ำประปาบ้าน
ไว้ดอกน้ำ
ใส่หม้อใหญ่จังขล้นง่าย ล้นแม่เอาจองมาขล้นแม่
เอาไว้ก่อน
แกงหน่อไม้พี่น้อง
เป็นอะไร
อาทิตย์2 อาทิตย์แต่มันกินแกงหน่อไม้2 อาทิตย์กินเทื่อหนึ่งครับอย่างดุกะ อาทิตย์กว่าๆ10 กว่ามื้อ20 มื้อกินเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเดือนละ2 เทื่อ อยากแล้วก็ซื้อมาแกงเนาะ แถวบ้านทำบ่ว่าแล้วฝนบ่ตกจังสิมันแห้งมันบ่ออก แห้งแห้ง อันนี้บางคนหน่อไม้เพิ่นปลูกหรือว่าบางคนก็หน่อไม้ไฟไหม้มันออกเนาะพี่น้อง
เบิ่ง ใส่แปรกอันนี้ได้ ตองใส่
มันเค็มเด้อปลาแดกระวัง
เค็มบ่
เค็มแล้ว เจ้าก็จะพาใส่เกลือแต่ปลาแดก
เอาใส่
เค็มแห้งเด้อปลาแดก กินกับข้าวเจ้าเป็นจังเกงทำไมจังมักกินกับข้าวเจ้า มาทางนี้อีกแล้วพี่น้อง ลมมันแห้งออกฮะ จักว่ามันซอดหรือจักมันหัวบ่จักเนาะ
ก็บอกนะ
มันบ่ได้หัวดอกเขาบ่ได้เป่าแต่เฮิงเป่าตั้งแต่ซื้อมา ครั้งแรกพู น้ำมันน้อยโพดเนาะแพลว ก็มีน้ำหลายๆใส่เต็มหั่นเนาะ
ถ้ามันใหญ่กว่านี้นี่
ตัวใหญ่ก็นี่ก็มีหั่นน้ำมันบ่หลายก็เลยซื้อตัวน้อยมา ขนาดตัวน้อยก็ยังบ่มีน้ำใส่เลย อย่าคิดไล่เพียงแอวผู้น้ำคืออยู่
อะไร ลายแล้ว
ฮ้อนมิวกี้เฮ็ดมิวกี้อยากลิ้นน้ำอีกแล้วจักหน่อย สะแพนเคาะอยู่เพราะว่ามันมีลายมือแล้วมันเป็นขี้ลุยเนาะไว้เกลือเป็ดเกลือไก่ล้างไม้ล้างมืออยู่หั่นในแท่งก็บ่มีน้ำแท่งเป่าเลยพี่น้อง มันบ่มีน้ำเปิดใส่ อยู่ห้องน้ำก็ยังบ่เต็มจักเทื่อหน่อยซักผ้าหน่อยนู่นนี่นั่น เฮ้ย เจ้ามิวกี้อยู่น้ำพ่อใหญ่เฮียงเติมเปียกเบิดแล้วพอ บ่อาบก็ทำอาบแล้วนะเปียกเบิดเลย
โอ้โอ้โอ้ตายไป
แต่ละมือ
พูไปพูไป
เขาบ่ให้จกอยู่บ่ได้มักจกน้ำดินเพิ่นอยากอาบนะแต่ว่าคำเอาเพิ่นนั่งนะกะมังเพิ่นบ่ขึ้นจักเทื่อก็เลยบ่อยากให้เพิ่นนั่ง จะให้เพิ่นจกในทางเอาแต่ก็โตเปียกไปนำหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยตักออกก่อนกินกับแม่น้องแพรว แม่น้องแพรว มุกอยู่ในเฮือนพุ่นเนาะพาเพิ่นใส่มุกอยู่ในเฮือนมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย เพราะพื้นค่อยนี่บ่กินผักคะแต่ดมกินผักคะอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย กินก็จักว่าได้หรือบ่จักเนาะไปลองกินก่อน
จ้าง
ได้กินมันอยู่อุ่ยอุ่ยอยู่ เอาล่ะจอมาทันจะแกงฉันแกงกับชาวแพนกับแม่เพิ่นนั่งกันอยู่หั่น ยังกินอูดมาอยู่พี่น้องเอ้ย
อยากจ้าง แค่เกลือบอก
ใช่แล้ว
น้องเลยชิมจะเป็นอะไรจางที่แผน
น้ำจิ้ม
กินกับข้าวเจ้า เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอากาศกันฮ้อนๆกินของฮ้อนเลย กินน้ำหวานๆเย็นๆก็สิมีแห้งแล้วพี่น้อง แม่กับสะแพนมันนั่งกินอยู่สะแพนยาแล้วที่น่ะ
ผักคะแก่
ฮะ
ผักคะแก่
มันแก่ไปเลย
แข็ง
ตักราดข้าวเจ้า โอ้ อยากอาบน้ำน้ำกระเจ้าอยากไปลิ้นน้ำน้ำกระเจ้าได้หาห้องเอกๆอยู่มิวกี้ฮะ เกิดแต่กระจัน ออนไลน์ก็โอเคน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สนิทกันเนาะ เกิดแต่กุแตนพี่น้องเอ้ยพอนคลิปหน้าเด้อข้าวกินแล้วกัน ไปเบิ่งมิวกี้พ่อเพิ่นมากินข้าวเนาะ พ่อเพิ่นบ่ได้กินน้ำดอกแกงเห็ด พริกกับเอ้ยแกงหน่อไม้เผ็ดกระเพาะเพิ่นแกงเห็ดนางผ้าน้อยหนึ่งเนาะสำหรับเพิ่นกินผู้เดียว ข้าวกินก็พี่น้องพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย